โอ้โห เอาวันนี้ไม่ได้มัดเหรอ
ไม่ได้มัด มันยาเก่า
ยาเก่า
ยาใหม่ค่อยมัด
โอ้ กินดี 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 อาหารเราให้เฉพาะตอนเย็นนะ
เช้ากลางวัน
อ๋อ นี่เช้าให้ยัง อ๋อ นี่เจ้าของห่านครับ เช้ากลางวันเย็น นี่ หลังจากไปปล่อยเลี้ยงมาแล้วก็อย่างเงี้ย ห่านหัวสิงโต วัย 2 อาทิตย์กว่าๆ นี่ตัวนี้พ่อ ตัวเบ้อเร่อ ตัวใหญ่มาก จุดเด่นคือคอใหญ่ หัวใหญ่ เหนียงใหญ่ ห่านหัวสิงโต สีสวย สองตัวนี้แม่ สองตัวนี้แม่ แม่พันธุ์ ตัวนี้รุ่นลูก ก็มีขาวเหมือนแม่ แล้วก็มีสีเทาเหมือนแม่ ก็ล้อมไว้อย่างเงี้ย ง่ายๆ เลย เป็นห้องอนุบาลเขา โตไว ถือว่าโตไว เลี้ยงง่าย ทนทุกสภาวะแวดล้อมเลย น้องเขามีแบ่งปันนะครับผม โทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0898290605 นะครับ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเลี้ยงห่านหัวสิงโต สัตว์เศรษฐกิจ นี่ ตัวนี้พ่อพันธุ์ ตัวใหญ่
เอาแมงดา
เอาแมงดามาก็ได้